พี่โก้รู้วิธีเล่นใช่ไหม
อ่าน่าจะรู้
โอเค โอเค เหมือนในมือถือแหละ
โอ้ยขวานมาแล้วขวานมากูแล้ว ขวานมากูแล้ว อยากโดนไล่จังเลยอยากโดนไล่จังเลย
ออกเกมเริ่มแล้วเหรอ
กูคุยกันขนาดนี้มอด
เริ่มอะไรอะพี่ ฮะคุยอะไรอะเอาพี่จะโดนแล้วเหรอ
เอ้ย
โก้อยู่เหรอ
โก้หนี
ไม่รู้ขอโทษ
ตัวอะไรอะพี่
ไอ้โก้ไอ้โก้ไอ้โก้ระวังโก้
ขวานขวาน โก้กูแตก
เปิดมาโดนเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปั่นปั่นก่อนแล้ว
ไหวชิวไหวชิว
เอ้า
เกมเริ่มนานยังอะ
ก็นานอยู่
ดิไมโก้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 
มึงก็ดูเดี๋ยวกูปั่นไปถึงไหนแล้ววะ
กดแป๊กอยู่กดแป๊กอยู่
โอ้โหไม่ได้ว่ะ
พี่เดียวถอยมาเลยอย่า ล้มสองไม่ตลก พี่เดียวจะล้มไหมถ้าล้มก็เดี๋ยว
พี่โก้พี่โก้พี่โก้อย่าหลุดเองพี่
มามา
อย่าหลุดเองพี่อย่ากดหลุดเองมันไม่
จะเฟสสองแล้วขี้เป่ง
เนี่ย
ไอ้มอสช่วยเลยไอ้มอสไปช่วยเลย
มันจะมันเจ้ากูมันเจ้ากูมันเจ้ากู เจ้ากูมันเจ้ากูมันเจ้ากู
ชิบหายพี่โก้เฟสสองละ
โก้ไม่น่ากดหลุดเอง
หลุดเองโอกาสโอกาสแค่สี่เปอร์เซ็นต์พี่ไม่ตลกเท่าไหร่
แล้วก็ลดเฟส โก้ลองพี่โก้ลอง
เอ้ย
บล็อกบล็อกบล็อกให้พี่ผมบล็อกให้ไปเลยไปเลยไปเลย
โอเคโอเคโอเค
พี่โก้ล้มอีกทีก็คือไม่รอดละต้องต้องทำอะไรสักอย่างละ
เดี๋ยวต้องไปลงแทนพี่โก้อ่ะ
ต้องล้มว่ะ
เดี๋ยวมาเปมาเลยมาเปมาเลยพี่ปัดมาเลย
เย้ยไม่จริงไม่จริงไม่จริง
มามามาฮิวเลอร์เลย
มันอุ้มกูแล้ว
หลุดแล้วพี่
อืม
โก้ไปเร็วมาก
กำลังลง
ยังไม่ทันเล่นเลยตอน้นี้
โดนวิญญาณแล ว
มัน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 ตามพี่มันมันตามพี่ไป
มันไม่ตามผมมันไม่ตามผมมันไม่ตามผม
ตามกู ตามกูตามกูไปเลยตามกูตามกูตามกูเลยไม่ไม่ไม่ไปเลยเล่นได้เล่นได้เล่นได้
เอา อืม
โอ้โห
โอ้มีแต่ดาราดังอ่ะมีพี่ อิสระแล้วก็ไทเลอร์สวิฟต์ลีออนเออลุงโดเอะเลฟเดส
ยอด โอ้โห
โอ้ยน่ากลัวว่ะ
อุ้ย อุ้ย แอร์โฮสเตสเป็นผี น่ากลัวจัง
มา โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ระวังระวังระวังโก้โก้ระวังโก้
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าง ที่บิลลี่หรืออะไร
เออเออฮิบิลี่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 
เลยเลยเลย เลย
บิลลี่ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น พี่บิลลี่อยู่หน้าเรานะ ก็คือกูหันหลังอ้าวไม่มีที่ปั่น
อุ้ยอุ้ยหมูหมูมันเอาเปิร์ที่นา
พี่พยายามเอาขีดดำก็พอแล้วพี่
เลย
มัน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 เอาเปิร์ด็อกเตอร์มาระวัง
มา
เอาเครื่องปั่นไฟ
เล่นอะไรกันวะ
Dead by Dead by
เด็กตอนประถมอะนะไอ้เหี้ยโคตรโคตร
เออ
โคตรเศร้าอ่ะ
เออ
อุ้ย
ตั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวออกประตูใกล้ๆเลยแล้วกัน
ตั้งแต่ตอนปตอนมตอนตอน
รอบ
อ่า
อ๋อ
เฮ้ย
ไม่ตอนประถม
อ๋อเปิดให้เหรอเพื่อน
ตอนประถมปลายไม่ค่อยได้อยู่กับพี่
ทำไมฆาตกรเปิดประตูได้อะ
อืม
ไปดีกว่าเราไม่อยู่เลยอะ
เปิดได้ข้างนอกเปิดได้
มันเปิดได้อยู่แล้วแต่ทำไมมันถึงเปิดประตูทั้งที่มัน เอ เอฟ เค อ่ะโอ้ย
ไอ้เหี้ย
หนีเร็วหนีหนี
เปิดอยู่นะเปิดอยู่
โดนหลอกไป
โยนมีคน
เรียบร้อย
เฮ้ยเหลือกูคน
โยนมีคนโยน
เปิดประตูได้ด้วยเหรอ
เดียว เปิดเปิดไอ้เหี้ยเปิด
ฆาตกรเปิดประตูได้ด้วยเหรอ
เปิดเออ
ไอ้นี้ฆาตกรเปิดประตูได้ด้วยเหรอ
ได้เป็นแบบทีเดียวอ่ะ ทีเดียวเปิดเลยอะ
โอ้ย
ตรงนี้
นี่เหรอ
ตรงนี้น่าหยิบมาผิดตัวเฮีย
เมื่อกี้ออก
หยิบหยิบเปิด หยิบเปิดมึงหยิบเปิดด็อกเตอร์มาค่ะแต่หยิบหยิบหยิบเรื่อยมา
ตอนผมไปจีนผมฟาร์มเออาร์ทิ้งไว้
แต่ผมจะจับ พี่เป้วางแถบด้วยก็ยัง
น้อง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 หนีน้องหนีน้องหมดแว่นเดี๋ยวพี่แค่น้องน้องน้องหนีฉีกเลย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 ฉีกฉีก
มามากำลังใกล้เสร็จแล้ว
เรียวมี เรียวมีเดดบายอะไรใช่ปะ
อะไรนะไม่มี
เรียวมีเดดไม่มีเหรอ
อืม
พี่เคลียร์น้องพี่เคลียร์แล้วพี่เคลียร์แล้วพี่เคลียร์แถบไปแล้วพี่เคลียร์แถบ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าโอ้โหไม่ทันละ หนีก่อน
เมื่อไหร่ Dead by daylight จะ collab กับฟานาฟ
ไม่มีหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยมานี่สิวะไอ้
โอ้ย
เหี้ยกู
ฆาตกร
กูเคยเห็น fan-made อันนึงอ่ะเหี้ยแม่งแม่งฆาตกรเป็นสปริงแถบแบบแม่งโคตรเท่อะ
โอ้โหใจเย็นพี่ใจเย็น
ตัวมันใหญ่ไปเปล่า ตัวมันอ้วนไป
พี่ใจเย็นนะพี่ใจเย็น
อะไรนะ
ตัวมันอ้วนไป
ไม่อ้วนหรอก hitbox hitbox สปริงแถบได้ยังไง
ตัวมันอ้วนไป
มึงพูดแล้วเศร้าเลย
ปัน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 
อ่ะไม่จริงสปริงล็อกดิสปริงล็อกรวมรวมตัวกับจูกู
โซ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 
โอเค
ที่มันร้องมันไม่ได้ร้องหรอกจริง
โอ้โหอยู่ใกล้ๆเลย
ล็อกส่วนอื่นมันไปล็อกส่วนนั้นมันเลยร้อง
เพื่อนเพื่อนเราใช่พี่
ชี้เลยใช้ไสยเวทย้อนกลับ
น้องน้องน้องมาช่วย
อืมเสร็จแล้วมามาเดี๋ยวเดี๋ยวไปอุ้มมาเอง
มาเดี๋ยวมาหนีเลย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 โก้โก้หนีเลย
มามาเป็น
ไอ้เหี้ยเอ้ยพวกกลายเป็นสปีดล็อกหิดจู
เออสัตว์
ลำแสงพิฆาตดวงตา
เออ ก็ไม่ได้นะ
แค่แถบละ
เอ้า
โอเคแล้วนะ
ไม่เป็นไรทุกคน
เพราะงั้นแหละไป reset กันไป reset กันไป
เอ้า
reset กันไป reset กันไป
ทำไมผมทำไมผมเจ็บอ่ะ
เช็คเครดิตคนนี้หน่อย
เออเออ
อ่าเคลียร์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 มัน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 เปิดเคลียร์แถบแล้วเก็บมา
อ๋อเหรอเคลียร์แถบแล้วเจ็บ
อืม
กำลังชุบอยู่ มันฆาตกรมันวางกับดักไว้ตรงหน้าต่าง
โอเค
มันอุ้มไอ้คนเสื้อเขียวไปแล้ว
เคลียร์แถบแล้วเจ็บ โกรธ
แล้วก็ใส่ตะขอ ใจเย็นน้องบ้าวน้องบ้าวใจเย็น น้องบ้าวมึงใจเย็นก่อน มึงใจเย็นก่อนมึงอย่าอุ้มกู ไม่
นะพี่เอาไปช่วยนะ
ได้ได้
พี่โดนอุ้มแล้วนี่
You are my sunshine ได้นะ
นี่เต้นแม่งเลย เดาเดาเดา
จะกูช่วย พูดไปแล้ว
เฮ้ยจะเฮ้ยจะออกกำลังกายอยู่ออกกำลังกายอยู่เฮ้ยจะเฮ้ยจะ
มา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 ช่วยมาช่วย
เฮ้ยจะเฮ้ยจะ
เฮียโมลิ
กูดิเหรอ
โมลิ
เดี๋ยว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 ให้
โอเค ผมนะผม
โมลิข้างผมเลย
โอ้โห เมื่อกี้มันฟันลุงแทบหลังขาดเลย
โอ้ย
ช่วยหน่อยนะพ่อหนุ่ม
ได้ครับ ได้ผมจะเอง
ไปไปไป
ไปไปไปบัตรเลยไปบัตรเลย
โอเค
กูพี่ทำกัน
เครื่องปั่นไฟมันมีตรงไหนบ้างอยู่วะเนี่ย
พี่ไอไอไอโก้โก้ปั่นได้โก้โก้หาเครื่องปั่นเออดีมากโก้
อื้อหือเกือบพลาด
มันวางกับดักไม่หยุดเลยอ่ะ
มันก็ยุ่งฉีกไปเรื่อยๆเลย
มันเป็นมันเป็นเฟรดดี้
กระดักมันมีได้แค่สามสี่อัน
มันเป็นเฟรดดี้มันชอบกับดัก
มัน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 ไม่เอาพี่น้องมันไม่เอาพี่มันไม่เอาพี่
มา
เฮ้ย
เหลือเครื่องเดียว และจริงก็มานี่สิว่าไอ้ฆาตกรมาต่อยกับฉันนี่
ปั่นเลยปั่นเลยปั่นปั่นปั่นเลยโก้
มาต่อยกับคนเท่ากัน เอาปั่นปั่นไปแล้วเครื่องนึงปั่นไปแล้วเครื่องนึง
ปั่นดิปั่นดิปั่นดิ
อย่าอย่าเพิ่งช่วยนะพี่อ่ะ
โอเค
โก้ใช่
และจริงก็มาต่อยกับฉันดิว่า เตี้ยเอ้ย โอ้ยโทษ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 
โอ้ยหมดดิใจเย็นโก้ใจเย็นโก้เย็นโก้
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ เราเราก็คนเท่ากันนะพี่นะพี่ไม่เอาแบบนี้นะพี่
ตายเลย
จ๋าไม่เอาทรงเลยเมื่อกี้
เกือบกะหมดเลยอ่ะ
มันหาที่โยนได้แบบนี้มากเลย
เออได้ กูกูได้ใส่ไปดิไม่ไปไปช่วยโก้ดิไปช่วยโก้ดิไปช่วยโก้ดิพี่ลงเองได้พี่พี่ลงเองได้พี่ลงเองได้เอ้ยลงเองได้สัตว์ อ่าน้อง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 มันมาหาน้องเดี๋ยวพี่ลงเองได้พี่ลงเองได้เอาลูกเองมาละไอ้สัตว์
แล้วพี่ลุกเองแล้วก็ช่วยนิโก้ด้วยนะ
ได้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 น้องหนีเลย
ไม่มาว่ะพี่
ลุงกั้นไม่อยู่แล้ว โอ้ไปไป
ไปไปไป มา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 กันไปหามากันหา โอ้โหใส่น้องวิ่งเลยเออเออโก้โก้
อ๋อโอเคโอเคลองไปช่วยลองไปช่วย
ไม่แย่แล้วเน็ตเน็ตนี้กูจำได้มันวางแถบอยู่
อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูฮิวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวก่อนเดี๋ยวกูฮิวก่อน
ปั่นไฟอยู่ไหนวะ โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูฮิว
มีดยาวห้าสิบสองเมตรไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูฮิวให้เขานะ
โอเคครับผม เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนเนี่ยเครื่องสุดท้ายละ
นะ ฮิวเลยฮิวเลย
โมลิ
มันมีแบบ
โคโคโล
มันมีแบบให้กดแบบไอ้นี่ไหมเครื่องปั่นไฟไปแบบสเปคอะไรเงี้ยตอนเฮล
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคโอเค
มันหมดเลยเหรอ
ผมโดนโมลิโคโคโล
เฮ้ยมันขึ้นโอ้โห
โอ้ย
พอดีจำไม่ได้ โอเคปะไปหาเครื่องต่อไป
อะไร กูว่าแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องฮิวแล้ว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 ไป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 หาปลอดภัย ไปไปหาเลยไปหาเลย
โอเคโอเคอยู่กับฆาตกร เฮ้ยเจอแล้ว เจอเจอเครื่องหนึ่ง โอ้โหใจเย็นดิพี่มารัวเกิน
โอ้โหมีกับดักอีกแล้วมันกับดักทุกที่จริงๆว่ะไอ้ขาเนี่ย
โอ้ เอาไงดีให้ผมไปช่วยไหม
นะแบบเดี๋ยวเดี๋ยวนี้กัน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 
ฮัลโหลเดียว
อะไรเร็วอะไรเร็ว
มึงจะคุยอะไรกับลูซี่
ฮะ
มีบอกว่ามึงจะคุยกับลูซี่
ฮะ
มีบอกมึงจะคุยกับลูซี่มีอะไร
เฮ้ย เจ็ดสอง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร แผลเลยอ่ะ
โอ้ย
ฮาร์ดคอย
เกินไป
แล้วมึงถามแล้วแล้วมึงถามอะไรเขาอีกวะ
ไม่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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเก้าสิบแปดบวกนะครับทุกคนมันไม่ให้ดู
ไม่รู้
ตรงที่บัคเครื่องส่วน
ฉันเป็นเออ
มันตัดเข้ากองฟางเลยเมื่อกี้
เอ็ก